ตอนนี้ ดอกไม้
สัจจะต่อการก็เลยมาทำพิธีก็จะมา แล้วพูดไปที่สอนเลย ซึ่งวายุเป็นคนอยู่เลย เป็นคนสอน หนึ่งก็คือคนเราก็จะมี
โอเค
นะคะตอนนี้ไม่เอาครับ คนเก่งไว้ที่สาม ไปลูกป่ะ ลูกป่ะ ทุกเทียนไปที่ไหนไม่รู้ ดอกไม้ ซื้อมาดิ
ไปทางไหนนะ
ได้เป็น ปัญจ
ที่จำได้
จากนั้นมา แจก ผมรู้แต่ว่าเปิ้ลชื่ออะไรแล้วก็ต่อลูกก็ แจ้ง ถ้าถามวัดเนาะวัดนี่มันต้องถาม
อืม ผมขอเป็นให้แต่ได้เขาก็เอาไปนะ คือพี่เอาดอกไม้นี่ ไปไหน อืม คุณแม่ไปตั้งต้นไม้คุณแม่ต้องเอารองเท้าไป เอาออกจากกลุ่มไหม ปีเดียวกันเลย
ปีใหม่ก็ได้ ครูจะเปิดให้ ที่รอบธาตุที่เป็นหน้าเทวดาครับ แม่มาเพก่อนก็ได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังหน่อย มาจากจังหวัดเนี่ย เรามาเพก่อนเดี๋ยวบอกเคยไปพระธาตุลำปางหลวงเหรอ พระธาตุลำปางหลวงก็จะถอดแบบจากที่นี่ไป แต่ว่าทีนี้มันจะเป็นยากและกำค้อน แต่พอมาหลับปูนปุ๊บเนี่ยเปิ้ลก็เลยเปลี่ยนตอนนั้น กำค้อนแล้วก็มีอันนี้นะ แต่เจ้านี่ไปหาหลวงพ่อจังหวัดพอดีอะแล้วหลวงพ่อจังหวัดก็เล่าให้ฟังเปิ้ลก็เปลี่ยนรูป จากหน้ายักษ์กับเนี่ยเป็นหน้าเทพและอันยังทำให้แม่อยากไหว้ทั้งสี่องค์ เหมือนเรื่องบังเอิญนะ
อยากไหว้เพราะว่าอยากให้มีสุข
คุณพ่อไทยวิดีโออยู่กัน
มีคน ได้ก่อนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนแล้วเดี๋ยวตาม
พญาชมพูนคราช สาธุสาธุสาธุสุวัฒนเจติยังหิริปุญชยันทัง ชมพูนคราชา อนุ รักขมาโน ของสักการะบูชา อันนี้ของนี่เปิ้ลก็มีจัดที่นี่ก็มีนะครับเนี่ย
เจ้ามีเจ้า
อ๋อ
มีจัดมี
ถ้าคนใดบ่ได้เตรียมมา
เจ้าแม่
อันนี้ชุดอะไรเนี่ย
99 บาทเจ้า
99เนาะ ของดำ
9 บาท
ของดำทั้งนั้นเลย
เตรียมนี่มาเตรียมทุกวันแล้วเจ้า
ล่ะ
คนมา
บางทีบางคนต่างจังหวัดมาบ่ได้เตรียมตั๋วเอาที่นี่เลยเนาะ
เจ้า
เออเขาทาดู
แต่ส่วนมากเขาก็จะมาบูชาที่นี่แหละเจ้าเพราะว่ามันไปหา
แหละ ถ้าไข่หู้เนาะ
ยาก
บางคนพัดหลงมานี่มาไหว้วัด
เจ้า
มาทางนี้กรรมเอายกเอานี่เลย วันไหนคนจะนักๆวันไหนเนี่ย
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เนาะ
เสาร์อาทิตย์นี่จะนักหน่อยวันธรรมดาก็มีเรื่อยๆเจ้า
อ๋อ
มีอยู่คนอ่ะ
นี่หลอกพระธาตุ หลอกพระธาตุ อ๋อ หลอกพระธาตุ นี่หลอกพระธาตุ แม่กินเนี่ย โอ้ย
แมว
ร้านที่มีแล้วเด้อดอกอ่ะเดี๋ยวต้องซื้อเองน้องทำเองไง
ที่นี้เลยที่นี้ไหว้เจ้าแม่เจ้าอันนี้ไหว้ราหู
ครับเดี๋ยวล้างหูเดี๋ยวล้างหูที่หลังครับ
อันเดียวน่ะ
เอาพ่อแม่สองอันก่อน
เจ้า
พ่อแม่นี่นะ
แม่สองอันเดียวไหว้ราหูก่อน
ไว้เดี๋ยวก่อนไว้เดี๋ยวก่อนจะเราซื้อ
เนี่ยสะดือน่ะ สะดือเมือง
มันต้องมีดอกเดี๋ยวเอาไปเอาดอกกันนะพี่
สะดือเมือง335
นี่พญานาคทรงครุฑอยู่นี่เนาะ
เออนี่อยู่ที่เดียวกันนี่เลย
แม่พญานาคทรงครุฑอยู่เนี่ย อยู่นี่นี่จะดูเหมือนพระราหูครุฑอยู่แล้ว
อืม
แต่งกายสุภาพ
ว่าเป็นไม้ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยแค่เก็บกวาดไม่ได้เก็บกวาด
อันนี้เป็นของโบราณนะ สวัสดีครับวันนี้เราจะพามากราบไหว้ ที่พระธาตุหริภุญชัยนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับเรามาไหว้ขอพรนะครับ ด้านหน้านี่คือพระวิหารนะครับ